สวัสด
ดีี
สักครั
สค รับสครับ
บ
สครับสครับ
ไปเถอะไปละ
ไปไหน
นี่ทุกคนกดที่ teleport ป้ากดด้วย teleport
Teleport
เลื่อนมาให้สุดตรงนี้นะครับ
เลื่อนมาให้สุดตรงไหนครับ
นี่เลื่อนบนครับ
ครับ
กดอันสุดท้ายให้ตัว
ท้ายสุดหายตัวอุ้ยยืนซ้อนกันเลย
มาครับ
ไปไหน
ด่านนี้ที่ด่าน
ไปครับ ตกลงไปหรือมา มาหรือไปไปไปมามา
เดี๋ยวมี coming soon นี่ผมอยากรู้มากคืออะไร
coming soon ก็เร็วๆนี้
ก็น่าจะ
น่าจะอัปเดตใช่
อัปเดตนี้ปะอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย
อีกชั่วโมงครึ่ง
อีกครึ่งชั่วโมงจริง
ใช่ ใช่เหรอ
อีกชั่วโมง ครึ่งนะครับก็เที่ยงคืนโอ้โหโอ้
ไป
เซลูบีจะบั
อะไร
โจบโดสิดบ
ภาษาเทพเหรอ
ใช่ เซบดบเซบเด
มีเทพมาด้วย
เฮ้ย
เทพนิยาย ป้าจะไปเข้าได้ก่อนเหรอ เอ้า
มา
ด่านนี้เหรอ อันนี้เรามารีวิวตัวอะไรอ่ะ
ใช่ ตัวไม่
เฮ้ย
มาเฮ้ย
มาเฮ้ยมาให้
มาฮามาซะฮะ
สบายเลย
กระสับกระดับดา
เราจะเป็นเทพไปแล้วใช่ไหม
แล้วทำไมป้าไม่ hotspot ให้หนู
พอร์ตคือ
hotspot นี่ไง Wi-Fi
อ๋อตอนนั้นป้ายังเปิดคอมมันไม่มีที่ hotspot ตอนนี้ทันไหมไม่ทัน
เฮ้ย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 ไม่ยอมมา
นานละ
นี่มาเลย
ตกลงจะมาหรือจะไป
ไปที่ไหนก็ได้ขอให้เป็นที่
ที่อะไร
ที่รัก
แหม มีที่รัก
น้ำเน่าจ้ะ
ถึงน้ำจะเน่าแต่ก็มีเงาจันทร์ แฮ่
ถึงจะเป็นเงาจันทร์แต่ว่าเงาจันทร์ของเธอ
เฮ้
อะไรก็ไม่รู้
วันนี้เรามาเล่นมุกอะไร มุก
มุกเฮฮาปาร์ตี้สบุยเดย โอ้ my god แหลกจัส
เอาหนูวางซานต้าเขาฝากแล้วเหรอ
ใช
ป้ายังเลยป้ายังเลย
่ ยังเลยคืออะไร
ยังเลย
ยังไม่ไปเลย ประเทศไทยมีกี่จังหวัด โอ้ยเจ็บมือ
มี77จังหวัด
ผิด76จังหวัดเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะไม่มีตังเลย
เออ ไม่มีตังค์
ประเทศไทยเรามี กี่จังหวัด
75จังหวัด
ถูก
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะมันไม่ได้ไปเลย
อืมตลก
ว้า
ว่า
ว้าว้า
ว่า
ว้าว้าว้า
ป๋ามันไม่ได้วางตัวเลย
หนูก็เหมือนกันเนี่ย ยังไม่ได้วาง
มัวแต่เล่นมุกเสี่ยวเสี่ยว เนี่ยวางแอร์เฟสเลย
ซีซี แอร์เพนทอยเย่ มิววิ่ง Oh my gosh ใจกิเร
อืม
อัพซันต้าอย่างเซิร์ฟเวอร์เนี่ย
ป๋ามีตัวอะไรนี่ วาง
อ้าว เมื่อกี้เกมมันแหลกนะครับ
อุ้ย
อุ้ย
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใครจุดประทัด
จุดพลุ
ใครจุดประทัดแถวนี้ เอ๊ะ
เป็นไร
ทำเสียงนกเหมือนปะ
นกอะไร
นกอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นนก
อืม
แล้วก็ขอให้เป็นเธอ
อืมมุกเสียไหมเนี่ย
มาไฮเปอร์1 2 3 4 5 6 7 8 9ยังไม่ถึง
10
11
12
14
15
19
20
1 ล้าน
อืม
นับเลขครับนับเลขไอ้นับเลข
มุกนักเลข
ใช่ ผมไปเรียนมาเชื่อผมสิ นี่1 9 8ป้าหนูจะวางไว้ตรงนี้ทำไมป้าไม่วางไว้ตรงนี้อ่ะเนี่ย
ฮะ
ทำไมป้าไม่วางตรงนี้เนี่ย
โอ้ยที่มีเป็นร้อยร้อยไร่
เนี่ยหนูจะวางไอ้ตัวใหม่ตรงนี้
ที่เป็นร้อยร้อยไร่
กันหนูจะวางตรงนี้อ่ะ
อืม
โอ้ป้าขายเลยขายเลยเดือดเลย ขายได้ปะ
ขายขาดทุน
ได้2,300ไม่ได้ขายทีอะไรกันแน่นี่ นี่แค่นี้
อี
มาตัวใหม่ นะครับ
มาหรือไป
มาครับ ถ้าไปก็ไปเลย <laughs> damage
ไหนบอกไม่มีเลย
เอ้าก็ไม่มีเลย
แล้วจะไปเลย
พอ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  เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้รีวิวเลยเนี่ย <laughs> damage 6,000 วง 15 cooldown 2 วิ อัพขั้นต่อไป damage 18,000 วง 20 cooldown 2 วิ อ่าฮะ
แอะฮะ
<laughs>
เอ้ามันวางไอ้ตัวนี้ไม่ได้อ่ะ
ตัวไหน
มันจำกัดแค่สี่ตัวมั้ง
ไอตัวนี้อ่ะ
อ่ะ
เอ้าแล้วทำไมตอนนั้น
ตอนนั้น
วางได้
มันมี limit
ใน Nightmare ทำไมป้าวางได้11ตัวเลย
เออเออมันมี limit แล้ว มันมี limit แล้วครับท่านผู้ชม
โหแย่จัง แย่มาก ผมจะแบน ผมจะแฮ็กเกมนี้แล้วให้มันวางได้
อืม
1,000 ล้านตัว ดูซิเกมมันจะกระตุกหรือเปล่า กระตุกแน่นอนครับไม่ต้องพูดนะ <laughs>
กระตุกกระตุกกระติกกระตุกกระตุกกระติกไปกินน้ำพริกอร่อยดี
ไปเลย
อย่าบอกให้ไปเลย
ไปกินน้ำพริก หิวไหมเนี่ย ใครหิว ไม่มี ใครหิวไม่มีครับ ตอนนี้19แบบชิวชิวสิวสิวซีบิดอยดอยเล็ดนะคะ ไป 4,000 เพิ่ม ทางด้านของผมชิวๆนะคะ แล้วก็อัปเกรดซานต้า ใกล้จะยืนละ
อ๋อ ป๋าลืมอัปเกรดแซนต้า
หนูใช้เงินด่วนไงก็เลยอัปเกรดซานต้าบ่อย
อ๋อ
นะครับ ขอตัด ไปตอนที่ผมอัพตัวนี้ได้ละกัน Torch TV Man โอเค ผมอัพตัวนี้ได้แล้วนะครับ damage 32,000 วง 30 cooldown 2 วิเดี๋ยวตัดต่อไปเลย
ตัดเนี้ย
โอเค ทุกคนผมอัพได้แล้วนะ ตัวนี้ damage 49,920 วง 30 cooldown 1 วินะครับ
อ่า
บอกเลยว่าโหดจัด
ตลาดไม่ยังไม่บอก
อะไร <laughs> โอเค ตัดไปในเว็บที่58ละกัน
อืม
โอเคทุกคนอันนี้คือบรรยากาศของในเวฟที่58นะคะ
อื้อหือมีบรรยากาศด้วย อืม
ตันไปอีกหนึ่งตัวตันหมดแล้วนะคะไม่คงไม่ขายแล้ว
อืม โอ้โหไม่มีหลุดโค้งเลยนะครับ
นี่ ผมยังไม่เห็นมันหลุดโค้งนี้เลย
อืม
หน้าบ้านมามันก็ตายครับตายรัวๆเลยหน้าบ้าน
อืม ตายอยู่บันไดหน้าบ้านเลย
ไซเอนทิสทอยเล็ตเหยี
โอ้ย
ยบหนวดตัวเอง
60แล้วเว็บ60แล้ว
60แล้ว easy จ้า
โอ้โห
นี่
23 ล้าน
เล็บ แล้วไม่ได้เอาตัวหยุดเวลามาด้วย
อืมไม่เป็นไรโอ้โหเลือดเลือด
อะ
What the hell?
โอ้โหโอ้โหเลือดไหลเป็น น้ำ
Oh my God, no way.
จะถึงโค้งไหม น่าจะไม่ถึงโค้งนะ
What the
เออ ไม่ถึงโค้ง
แต่แล้ว
อืม อืมเร็วมากนะ19 นาที
ใช่ ตัวที่ดี ตัว Torch TV Man นี่ผมลองเอาไปเล่นในเอ็นเลดอะไปถึง wave ที่103เลย
Oh hell
อืม
ถ้าใครอยากไปถึง wave ที่100ควรมีตัวนี้ติดบ้านเอาไว้นะครับ
อืม
เป็น
สามัญเป็นยาสามัญประจำบ้านเลย
ใช่
เกาอะไรอ่ะ
เอาขา
อ๋อ
คิดว่าเก่าเลย
ก็นึกว่าเกาขาไง
อ๋อแล้วคุณไปไหน ไหนเพชรหน่อยป้นหน่อย
เอาเพชรป๋าไปซื้อตัวมาใช่ไหม
ใช่ ไปรับอีเวนต์ก่อนไปรับอีเวนต์ก่อนป้า ไปรับอีเวนต์รับอีเวนต์
เอ็นวี
นี่
โอ้โ
ดูซิว่าตัวกากไหม
ห
โอเคกากนะครับ epic ดู
ได้
ผมสิ
ได้สับปะรดมากินหนึ่งหัว
ผมว่าไม่ได้ พี่เจ
อืม
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กด subscribe ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การเทรดมันเปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เพจอะไร
ขอนะคะ
อะไร
ขอเพชร5นะ
อือหือ
อุ้ย โอ้โห เปลี่ยนแปลงเยอะ โอ้โห เปลี่ยนแปลงเยอะมาก โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอ้โห ครับ